นี่นะครับตัวคาปิบาร่าให้มาสามตัวนะครับซื้อที่ไหนลูก
อาวุธตัวที่ที่เว่นมีตู้ลูดด้วย
ว้า <laughs> ภาษาอีสานเลยลูกเขาเรียกอะไรครับ
ตู้ลูด
ว้าวว้าวมันไปแล้วไปแล้ว อ๋อนี่เองที่เขาเรียกว่าตุ้นลูดโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักไหมลูก
น่ารัก
โอ้ยตุ้นลูดมาจังซี่นี่เองครับสไลเดอร์ก็จะวนเบิดมือเบิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมเปลืองทานเป็นสวัสดีครับคุณผู้ชมถึงบ้านแล้วนะครับตัดผมเรียบร้อยหล่อไหมครับลูกหล่อไหมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ช ม รอครับ
ป๊าป๊าก็หล่อลูกก็หล่อหันข้างที่ลูกหันข้างมาแล้วลูกครับว้าวมาคือกันแต่ละลูกโอเค อ่านี่รางวัลสำหรับคนเก่งพอรู้ไหมทำไมพอถึงได้สิ่งนี้ครับลูกวันนี้เพราะอะไรครับ
เพราะพ่อช่วยอาบที่เป็นเด็กดีไม่ร้องไห้
ว้าวตัดผมก็ไม่ร้องไห้ใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรครับ
คาเปเปล่า
คาปิบาร่า
ด้วย คาเปปาล่า
หรือว่าหนูยักษ์นะครับขี่สไลเดอร์นั่งสไลเดอร์ใช่ไหมลูก
ใช
หนูยักษ์คาปิบาร่านั่งสไลเดอร์ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นะครับตัวคาปิบาร่าให้มาสามตัวนะครับซื้อที่ไหนลูก
่ อาวุธตัวที่ที่เว่นมีตู้ลูดด้วย
ว้า <laughs> ภาษาอีสานเลยลูกเขาเรียกอะไรครับ
ตู้ลูด
อ่าน้องพอสเล่นให้คุณผู้ชมดูสิลูกทำไงครับเปิดสวิตช์ครับ
เปิดสวิตช์ครับตรงนี้ตรงใกล้
ตรงไหนลูก อ่าเปิดเลยลูกอ่าเริ่ม อ่าก็ดีแต่ตุนลูดตุนลูดที่ดีตลอดครับคุณผู้ชมน้องพอสเดี๋ยวสาธิตวิธีการเล่นให้ทุกคนดูสิลูกทำยังไงครับ
แค่เปิดสวิตช์ตรงนี้
ตรงไหนลูกหันมาดูหันมาดู
ตรงนี้ตรงใกล้ๆลำโพง
อ๋อ ว้าวว้าวมันไปแล้วไปแล้ว อ๋อนี่เองที่เขาเรียกว่าตุ้นลูดโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักไหมลูก
น่ารัก
โอ้ยตุ้นลูดมาจังซี่นี่เองครับสไลเดอร์ก็จะวนเบิดมือเบิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมเปลืองทานเป็นตนายถนนเนาะบัดนี้เนาะแต่ว่าสั่งผ่านอังคลายมาแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้ยน่ารักจังเลย คาปิบาร่าอะงับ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 ว้าวว้าวชอบไหมลูก
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
คาปิเปล่าตัวใหญ่ยักษ์
โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบา
บสวัสดีครับผมบ๊ายบายโอเค
ย